โอเคนะครับผม วันนี้เรามาดูกันว่าบรรยากาศรถติดในเมืองใหญ่มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับ เป็นเวลาที่rush hour นะครับ ใครที่รู้จักก็คือว่าเป็นเวลาเลิกงานนั่นเอง4 โมงเย็นนะ ทุกคนเลิกงานกลับบ้านกัน รถติดก็จะประมาณนี้นะครับ เราอยู่ในเมือง Göteborg นะ วันจันทร์ก็มาแล้ววันนี้ก็มาอีก ก็ประมาณนี้รถติด เรามาดูกันว่ามันจะเหมือนไทยไหมนะว่าจะมีคนแทรกอะไรไหม ที่สวีเดนมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่มีมอไซค์นะครับ มอไซค์ไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ไทย มันจะไม่ค่อยมีรถแทรก ถ้า summer นุ่น ถ้าจะมีมอไซค์มอไซค์ก็ summer ก็จะประมาณนี้นะครับรถติด คนขับรถบรรทุกนี่ก็ต้องดูซ้ายดูขวาดีๆนะครับเผื่อรถแทรก เราไม่เห็นนะ ผมก็จะข้ามเมืองไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปหาที่จอดแถวนั้น ก็เลยว่า มาอัดรถติดหน่อย รุ่นอะไรวะล่ะ ไม่ใช่ว่าแคมปัสเหรอ ไม่รู้ เสียงโคตรได้เมื่อกี้ <laughs> เห็นแล้วเข้าเมืองนะครับ ตอนนี้เวลาขับก็มี 40 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทันไหม ติดขนาดนี้ รถอย่างเยอะเลยนะครับ ทั้ง3เลนเลย ผมอยู่เลนนอกเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง เปลี่ยนเลนอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง สองเลนที่อยู่ซ้ายมือนี่มันก็จะไป แถวไหนวะ มันก็เลนซ้ายสุดก็จะไปสต็อกโฮล์มนะครับ เลนกลางก็จะไป ที่ผมจะไปนี่แหละ แต่ว่า มันไม่ให้รถบรรทุกวิ่งเลนนั้นนะครับ ข้างหน้านะ ตอนนี้ยังวิ่งได้อยู่ แต่ข้างหน้ามันจะไม่วิ่ง แล้วก็มีรถเข้าทางขวานะครับ ก็ดูดีๆนะครับว่ารถมันแทรกมาไหม เนี่ยมีคันนึงจะแทรกมาเนี่ย แล้วก็สองคันมันรอข้างหลังนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ถ้าเห็นว่ารถวิ่งอยู่ก็ควรอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ควรแทรกเข้ามาทางหน้า เผื่อเราไม่เห็นงี้รถใหญ่เราไม่เห็นมุมอะมุมมันอับ ตอนนี้ก็ เป็นไงล่ะ ติดอีกแล้วจอด ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมว่าจะไปจอด เอาพ่วงไปทิ้งไว้ตรงที่ผมไม่เคยไปบ้านจะมีที่ไหมแต่ว่าเพื่อนทำงานเขาโทรมาบอกว่ามันน่าจะมีที่แหละ เพราะว่าเขาก็เคยไปกันครับ ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่ารถติดแล้วรถเยอะนะ <laughs> เพราะว่าผมก็ผ่านเยอะเยอะตะบอยเยอะ เท่าที่ผมดูคลิปเก่าผมมาเนี่ยผมจะเรียกชื่อเมืองนี้ว่า Göteborg นะครับ มันจะใช้คำแบบหยาบๆนิดนึงแต่ว่า มันเป็นคำที่คนไทยเขาติดกันนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วมันออกเสียงว่าเยอะนะ Göteborg เหมือนคล้ายๆเยอะอะเยอะเยอะเตบอยประมาณนี้ แต่ว่าคนไทยเขาเรียกก็ Göteborg <laughs> มันจะใช้คำแบบคำ หยาบๆนิดนึงแบบลามกลามกนิดนึงก็นั่นแหละ แต่มันออกเสียงว่า Göteborg นะครับที่จริง ถ้าสำเนียงไทยก็เรียกอย่างนั้นแหละ มันก็ติดทั้งสองข้าง สองฝั่งเลยนี่ เอาเป็นคลิปเร็วๆนะครับคลิปนี้ คลิปเร็วๆมาให้ดูรถติดเฉยๆเพราะว่าผมก็ไปจอดนอนละก็ไม่มีอะไรทำละ ผมอัดคลิปไว้เยอะมากนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาคลิปแบบไหนลงดี เดี๋ยวกลับบ้านไปดูกันว่าจะเอาคลิปไหนลง ยังไม่ได้เลิกงานยังไม่ได้กลับบ้านสักครั้งเลยนะครับ นอนในรถตลอดเลย ผมตัดต่อในมือถือก็ไม่ได้เพราะว่าที่มือถือผมเต็มนะ โหรถสวยอ่ะ อย่างสวยอ่ะ รถ next generation เยอะนะครับช่วงนี้ นั่นมันบริษัทคอนสอนนะ บริษัทนี้รถสวยเยอะ แต่ปกติเขาต้องเป็นสีม่วงขาวไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเป็นสีน้ำเงินขาว อ้าวนี่รถแซงไม่ได้ดูรถสวยเลย งออย่างเท่อะ ข้างบนก็ติดนะ <laughs> บนสะพานก็ติด เขาเลิกงานกันนะครับผมแต่ผมยังไม่เลิกอ่ะผมก็ไปหาที่นอนก่อนค่อย ผมว่าจะไปดูว่ามันมีที่ไหมถ้ามันนอนได้ผมก็จะนอนตรงนั้นหรือถ้ามันนอนไม่ได้ผมก็จะไปปั๊มน้ำมันนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นเท่าไหร่ ไม่เคยส่งอะไรมาเลย เพื่อนส่งมาบอกว่าเขาอยู่ข้างหน้าเรานะ <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน เขาขับรถน้ำมันอะอยู่ไหนวะ นี่บริษัทนี้รถก็สวยเหมือนกันนะครับ มีรถจะเข้าเราก็ปล่อยรถเข้าสัก 2-3 คันแล้วค่อยไปต่อแล้ว ดัฟคันนี้สวยอะ โห รุ่นดัฟนะครับที่ไทยคงไม่ค่อยนิยมกันอะ ไม่ค่อยเห็นแต่รุ่น แมนอย่างเงี้ย รุ่นแมนสแกเนียวอลโวฮีโน่อะไรประมาณนี้ครับ เราปล่อยรถเล็กเข้าหน่อยนะครับ รถข้างหลังมันจะรอเราไหม มันจะแซงมาครับ สองคันมาหลังจากคันดำนี้ผมก็จะไปนะครับผมก็จะไม่ปล่อยใครเข้า แล้วมันก็จะแทรกเข้า <laughs> อ๋อเขาจะออกเหรอไม่รู้ แต่ผมต้องอยู่เลนนี้เอาไว้นะครับ ข้างๆก็ติดนะครับเลนข้างๆ ขาเข้าขาออกติดหมดตอนเวลานี้ไม่รอดนะ ผมชอบนะเวลารถติดในเมืองถ้าไม่มีเวลาถ้ามีเวลานะแต่ถ้าไม่มีเวลานี่ไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเวลารถขับช้าเราจะได้ดูป้ายอ่านป้ายว่าเราจะไปทางไหนแล้วก็ไปถูกทางนะครับจะได้เปลี่ยนเลนอะไรแบบทันนะครับ เพราะเวลารถติดนี่รถเขาจะชอบปล่อยเข้าตลอดนะครับเวลาเราตีไฟเลี้ยวอะไรอย่างนี้ ถ้าไปซ้ายมือนี่ก็ขึ้นไปสต็อกโฮล์มนะครับ ไปเมืองหลวง แต่ถ้ามาขวามือก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะลงใต้อุโมงค์กันนะครับ เรากินเลนซ้ายนิดนึงเราออกไปควร พอออกมาอย่างนี้นะผมจะอยู่เลนนี้ไว้นะเพราะว่าถึงแม้ป้ายมันจะบอกว่าไปโอสโลนะครับเลนขวามันจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะไปอยู่เลนขวาสุดในอุโมงค์ ผมจะไม่อยู่ในเลนขวาสุดผมจะอยู่เลนกลางนะครับ ในอุโมงค์อ่ะ เนี่ยอุโมงค์มาแล้ว อุโมงค์ชื่อว่า Tingstadstunneln นะครับ Tingstad เป็นชื่อสถานที่นะครับแล้วก็ Tunnel ก็คือเป็นอุโมงค์นะครับ Tingstad มันจะเป็น บนสะพานนี้นะครับแล้วก็ออกไปขวานิดนึง มันเป็น สถานที่แบบยังไงล่ะเขตอะเขต Tingstad
Om 500 meter.
เนี่ยเราอยู่เลนกลางนะ ครับ
När vägen delar sig och fortsätt på Lundbyleden.
ถ้าอยู่เลนขวาสุดมัน
Följ skyltarna på väg 155,
ก็จะตรงไปอุสโลนะครับแต่ผมจะไม่ไปทางนั้นผมจะออกซ้ายมือข้างหน้า
Hamn.
ในอุโมงค์ให้วิ่ง70นะ แล้วก็เหยียบเลย รถเราไม่ถึงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราต้องไปเบรกข้างใน แล้วผมก็จะออกซ้ายตีไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับ
Håll till vänster när vägen delar sig och fortsätt på Lundbyleden.
ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้เปลี่ยนเลน โอเค
600 meter, ta avfart Brunnsbomotet.
ทำไมกล้องมันติดค้างๆมาเนี่ย ใน iPad นะแต่ไม่รู้ว่าตอนอัดนี่มันยังอัดอยู่ไหม ดูขวามือนะว่ามีรถมาไหมไม่มีนะ มันจะให้ผมออกไปเลนเนี่ย ติดไปแล้วเข้านะครับ ผม ว่าผมออกไม่ทันนะ
Ta avfart Brunnsbomotet,
มัน ไม่เฉียงออกไปอย่างนั้นนะก็คือ
sedan håll till vänster där vägen delar sig.
ว่า เราต้องไปเปลี่ยนเลนข้างหน้า เราจะเปลี่ยนเลนประมาณตรงนี้
Håll till vänster där vägen delar sig, sedan svag sväng höger.
เรามาดูกันว่ามันจะมีรถใครมีมอไซค์มาดูดีๆนะมอไซค์ ผ่านไปแล้วเปลี่ยนเลนนะ นี่มันจะให้ผมออกตรงนี้นะครับแต่ว่าเราออกไม่ได้เพราะว่าเราสับเลนไม่ได้มันไม่ให้สับเลน
Svag sväng höger.
ตั้งแต่ออกมานู่นมันสงสัยมันทำใหม่อ่ะ GPS มันยังตามไม่ทันนะครับ เราก็จะไปออกขวาข้างหน้านี้แทนนะ
Håll till höger, sedan fortsätt rakt fram till Västra Magårdsvägen.
นี่เราจะออกตรงนี้แทนนะ ไม่มีรถมานะก็ออกเลย
Kör in på Lundbyleden, sedan ta avfart Leråkersmotet.
แดดสองตานะ โอเคตรงนี้จะแคบนิดนึง แต่ก็จะไปได้แหละ ผมเคยขับผ่านแล้วทางนี้บ่อย <laughs> ตอน summer ครับบ่อย แล้วเราก็จะออกขวานี่นะครับ มีรถมานะแต่เราก็กินเลนนิดนึงไม่เป็นไรมันยังมาไม่ถึง
Om 50 meter, i rondellen tar du första avfarten och stannar kvar på Backavägen.
เราจะออกทางนี้นะไม่มีรถมานะไปเลย
Om 200 meter, i rondellen tar du tredje avfarten in på Norra Deltavägen.
เรากินเลนนะ ถ้าไม่กินเลน เรา โค้งไม่ได้ โอเค เออ ถนนแถวนี้มันไม่ดีอ่ะ ดูที่ว่าไปไหนได้โอเคตรงนั้น รถบัสนะ ปล่อยรถบัสกันเลย เราจะโค้งซ้ายนะครับ มีคนมานะ ถ้ามีคนจะข้ามถนนเราก็ต้อง จอดรอเขาเหมือนเมื่อกี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามาจอดตรงข้างหน้านี้เราขวางถนนคนเดินนะครับ ถ้ามีคนมาต้องจอดอย่างเดียวนะ
600 meter, i rondellen tar du andra avfarten in på Minelundsvägen.
ทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่มีคนมาใช่ไหมไม่มีก็ไปได้นะ โอเค พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับ แสบตาเลยอะ รถ Volvo FH นะ โมเดลเก่า จะเรียกโมเดลเก่ามันก็ตกรุ่น มันยังไม่ตกรุ่นมันแค่มีโมเดลใหม่มา โมเดลจะเรียกว่าโมเดลอะไรโมเดลปกติเหรอ เราไปเขาออกนะเพราะว่าเราจะ รถมันติดข้างหน้า มีรถไปแล้วแล้วก็เหยียบเลย ถ้ารถติดก็ ห้ามจอดขวาง ทางเลี้ยวนะครับทางโค้งอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่ารถข้างโค้งมันจะเข้ามาแทรกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่งั้นก็รอกันทั้งวันทั้งคืนอ่ะ เราจะโค้งซ้ายนี้นะ ทางหน้าถนนปิดอ่ะ อ๋อเขาน่าจะทำสถานที่ใหม่นะครับ ทำที่จอดรถใหม่เลยไม่รู้ อ้าวเขากลับรถเหรอ <laughs> นึกว่าเขาจะโค้งซ้ายอ่ะเทสลาเมื่อกี้สีดำ
Om 300 meter, i rondellen,
แต่ผมมาแล้วอ่ะ
fortsätt rakt fram på Minelundsvägen.
มันมีกล้องวงจรวัดอะไรไม่รู้อ่ะ วัดคนเข้าเมืองอย่างนี้มั้ง แบบว่า รถผ่านเข้าออก ว่าแถวนี้มีใครวิ่งคิดว่านะไม่รู้ มันก็เขียนป้ายก็เขียนแค่บอกว่า ที่ตรวจ กล้องตรวจอะไรมาเนี่ย จุดตรวจรถอะไรมานี้ <laughs> ไม่ใช่จุดตรวจรถแบบจอดรถตรวจนะไม่ใช่นะแบบ กล้องวงจรตรวจรถอะไรมานั้น เขาจะไม่โค้งกันใช่ไหมงั้นผมไปนะ
Om 300 meter, i rondellen tar du första avfarten in på Tuvevägen.
จักรยานนะครับระวัง นะ มันไม่ค่อยเห็นอะ หวังว่ามันคงมีที่นะผมก็ไม่เคยมาแถวนี้นอนอ่ะ ไม่งั้นผมต้องขี่กลับออกมาไปปั๊มน้ำมันอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากไปปั๊มน้ำมันเพราะว่าตอนเช้าผมก็ต้องเปลี่ยนของจากพ่วงมารถนะมันไม่มีที่ จอดขวางทางเดินอย่างนี้นะถ้ามีคนมานี่ก็ชิบหายเลยบอกเลยเขาด่าแน่นอน รถมันจะโค้งนะ คันนี้ไปก็หมดเลยนะ ผมจะขี่ขึ้นนี้นิดนึงนะเพราะว่า
Om 200 meter,
มันไม่รถ บรรทุกเอ้ยมัน
i rondellen tar du första avfarten in på Hildegardsgatan.
โค้งไม่ได้ <laughs> เห็นป้ายแล้วอ่านป้ายเมื่อกี้เราจะพูดว่าไม่ให้รถบรรทุกเข้า <laughs> เนี่ย เราจะโค้งขวานี่แล้วก็โค้งซ้ายเข้าไป ถนนเล็กๆอันนึง ถ้าไม่มีที่จอดจริงๆผมต้องไปน้ำปั๊มน้ำมันครับ ตอนเช้าคงไม่ค่อยมี คงไม่ค่อยมี ตัดหน้ารถคันเมื่อกี้หน่อย
Om 100 meter, sväng vänster till Rasmusgården.
ตอนเช้ามันคงไม่ค่อยมีรถอยู่หรอกเขาแค่ไปจอดนอน กัน
Sväng vänster till Rasmusgården, sedan ligger destinationen till vänster.
โอเคผมจะเข้าไปนี่อันนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันนอนได้ไหม เราต้องไปดูกันอีกที มีพ่วงจอดอยู่ ถ้าผมขี่มาข้างหน้าพ่วงนั้นแล้วก็จอดทางข้างนั้นน่าจะได้อยู่มั้ง ผมขอไปก่อนได้ไหมนี่รถทำไมข้างหลัง ถ้าเราจอดข้างๆหญ้านั้นก็น่าจะได้นะ แต่ทำไมพวกนั้นมันจอดขวางที่กลับรถอย่างนั้นอ่ะ ผมจะกลับรถได้ไหมนี่
Destinationen ligger till vänster.
โอ้โหจอดขวางที่จอดรถอย่างนี้เลยเฮ้ย แล้วผมจะกลับรถยังไงนี่ งั้นขึ้นนี้นิดนึงนะครับ พอหักมาอย่างนี้นะครับ90 องศาให้ขับช้าๆนะไม่งั้นล้อแตกนะบอกเลย ค่อยๆขับนะ นี่เห็นไหมครับล้อมันขูดกับ ล้อแตกได้นะครับถ้าไม่ขับช้าๆมันก็จอด ทิ้งพ่วงไว้แบบ มันใช่ไหมนี่ ผมจะจอดตรงนี้นะผมคิดว่า จอดข้างๆนี่แหละ เพราะว่าเขายังทิ้งพ่วงไว้ตรงนั้นใช่ไหม ทำไมผมจะจอดไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้น่าจะขวางทางใครบ้างทางใครหรอกมั้ง โอเคค่อยไปนะ ประมาณนี้นะ แล้วพอพรุ่งนี้ผมก็จะขยับรถไปข้างหน้านิดนึงให้พ่วงมันจอดประมาณตรงที่รถจอดอยู่ตรงนี้ โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับมาถ่ายให้ดูใช่ว่ารถติดในเมืองมันเป็นยังไงก็ได้เห็นกันแล้วครับก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าวันไหนไปสต็อกโฮล์มอีกก็รถติดก็จะอัดให้ดูอีกครับอันนี้เมือง Göteborg นะครับเป็นเมืองใหญ่เมืองนึงเลย โอเคเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับผม